มาแล้วครับคลิปตามสัญญานำมาลงให้แล้วนะ เพื่อนจ๋าช่วยกันดูด้วยล่ะ เค้กวุ้นผลไม้ที่พิมพ์รับปากทุกคนไว้ คลิปนี้มีวิธีทำละเอียดยิบเลยค่ะ ผลไม้ที่หั่นเตรียมเอาไว้ถ้ายังไม่ได้ทำในทันที แช่ตู้เย็นเก็บไว้นะคะ จะได้คงความสดใหม่ไว้ค่ะ แล้วพอเราโอ้บลูเบอร์รี่ของพิมพ์ไปซะละ แล้วพอเราจะทำนะทุกคนเราก็เอาออกมาจากตู้เย็น พักทิ้งไว้ให้เขาหายเย็นก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนสำคัญก็คือการเตรียมน้ำวุ้นสำหรับในส่วนของวุ้นผลไม้ค่ะ เพื่อนจ๋าตักวุ้นใสออกมาเตรียมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ให้อุณหภูมิเขาลดลงนะคะ วุ้นใสของพิมพ์จะเป็นวุ้นน้ำมะพร้าวนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ใสปิ๊งๆนะทุกคน พิมพ์ชอบสูตรนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้วุ้นผลไม้ของเราน่ะ มีกลิ่นหอมกรุ่นๆของน้ำมะพร้าวด้วยนะ อร่อยมากเลยทุกคน เวลาทานร่วมกันก็จะได้หวานตัดเลี่ยนและมีกลิ่นหอมกรุ่นๆในปากอร่อยมากๆค่ะ
นำตัวปอนของวุ้นกะทิที่หยอดเตรียมเอาไว้แล้ว และนำเข้าไปเซตตัวในตู้เย็นเรียบร้อย ก็จะนำเขามาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะทุกคนขอเวลาเตรียมตัวนิดนึงนะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว พร้อมลุยได้ค่ะ นี่ขนาดทำไว้ทานเองก็ยังเล่นเอาตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเนี่ยใช้มือกดไปรอบๆพิมพ์เขานะคะ ถ้าถามพิมพ์ว่าพิมพ์แข็งแบบนี้แกะยากไหมพิมพ์ว่าไม่ยากไม่ง่ายนะคะ ขอแค่เรารู้วิธีเท่านั้นเองค่ะว่าแกะยังไงก็จะไม่มีอะไรยากเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่พิมพ์ก็กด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 ให้เขาพอขยับนะ พิมพ์ก็จะจับเขามาคว่ำลงแบบนี้ค่ะ คว่ำไว้ยังไงเขาก็ไม่หลุดออกมาหรอกทุกคน เราจะต้องมีตัวช่วยค่ะ ซึ่งตัวช่วยของพิมพ์ในครั้งนี้ก็คือไม้จิ้มฟันอันนี้ เราก็จะใช้วิธีการนำไม้จิ้มฟันนะคะ สอดเข้าไปด้านข้างแค่นิดเดียวทุกคน อย่าไปทำเยอะนะคะ เดี๋ยวน้องจะมีริ้วรอยไม่นวลเนียนอย่างที่ตั้งใจไว้ นิดเดียวจริงๆค่ะ แล้วปล่อยให้อากาศเข้าไปนะคะ แค่นี้ก็จะหลุดออกมาได้แล้วค่ะ แทนแทนอุ้ยน้องขาวจั๊วโบบามากเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชื่นชมน้องนะคะ อย่าลืมคนวุ้นใสที่เราเตรียมไว้ด้วยนะทุกคน เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาดูหน้าตาน้องชัดๆกันนะคะ นี่คือวุ้นกะทิเนื้อขาวจั๊วแถมด้วยเนื้อเนียนกริบ ก็เทคนิคที่พิมพ์ให้เพื่อนจ๋าไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วิธีการทำให้ตัวปอนมีเนื้อเนียนๆแบบนี้นำไปใช้กันได้นะคะงานของเราจะได้ดูดี ดูสวยงามแบบไร้ที่ติค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ น้องหนักมากนะทุกคน เดี๋ยวต้องขออนุญาตวางลงไปแล้วเดี๋ยวจะเอากล้องไปถ่ายใกล้ๆ ให้เพื่อนจ๋าได้ดูชัดๆกันนะคะอุ้ยขอวางลงก่อนนะคะสำหรับในส่วนของวิธีการก็บอกไปหมดแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เรียกว่าหมดไส้หมดพุงกันไปแล้วนะ ส่วนสำหรับในเรื่องของพิมพ์ ถ้าเกิดมีเพื่อนจ๋าอยากได้พิมพ์แบบนี้ เดี๋ยวพิมพ์จะแจ้งพิกัดให้ค่ะ สามารถไป F ตามกันได้ แต่ว่าแจ้งไว้ก่อนนะว่าเป็นร้านในต่างประเทศ เพื่อนจ๋าต้องใช้เวลาในการรอคอยนิดนึงค่ะ ซึ่งพิมพ์เองก็ตามหาพิมพ์แบบนี้มานานมากแล้วนะคะ ได้มานี่คือดีใจสุดๆ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ คือขั้นตอนที่เกิดคำถามในใจเพื่อนจ๋ามากที่สุด ไม่ใช่แค่ในใจอะค่ะ ถามกันมาเยอะจริงๆว่าพิมพ์ทำยังไงนะ พิมพ์จะใช้วิธีการตัดแบ่งนะคะ คืออาจจะผ่าลงไปตรง รงๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกผ่าไปทีละด้านนะ ซึ่งนี้ในครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวพิมจะผ่าลงไปให้ทุกคนดูแบบนี้ก่อนนี่นะคะ แต่ว่าก็จะมีจุดให้เรา mark ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ผ่าลงไปตรงๆ ไม่บูดๆเบี้ยวๆ แต่จะบอกทุกคนไว้เลยว่าตอนนี้ผ่าได้เบี้ยวมากเลยค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็ผ่าไปซีกเดียวให้ดูก่อนนะ ทีนี้ก็จะผ่าลงไปตรงๆแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีร่องรอยจับคู่กันพอดีแล้วไงคะ ก็จะทำได้ไม่ยาก ก็เดี๋ยวพิมพ์จะขออนุญาต speed คลิปนี้นะคะ speed ขั้นตอนนี้ไปเลยนะ เพราะมันน่าจะต้องผ่ากันหลายครั้งเลยทุกคน
เดี๋ยวเทคนิคต่างๆในการทำวุ้นผลไม้สดจะอยู่ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็ผ่าเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แยกชิ้นแบบนี้นะ แล้วก็นำมาจัดเรียงใส่ไปในพิมพ์วุ้นเหมือนเดิมค่ะ เรียงสลับช่องกันไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้มีช่องสำหรับการจัดวางผลไม้สลับสีกันไปมาค่ะ และเพื่อนๆอย่าลืมโคเลโคเลวุ้นใสที่เราเตรียมไว้ทำวุ้นผลไม้ของเราด้วยนะ เสร็จแล้วนำเขามาหยอดลงไปก่อนค่ะทำไมพิมพ์ถึงหยอดวุ้นใสลงไปก่อน เพราะว่าบริเวณด้านหน้านั้นคือตัวโชว์ของเราค่ะ คือจุดขายเลยนะ ถ้าเราไม่หยอดลงไปก่อนบ้าง จัดเรียงผลไม้ลงไปเลยเนี่ย โอกาสที่จะเกิดช่องว่างของอากาศก็มีได้ เนื่องจากว่าวุ้นใสที่เราเตรียมเอาไว้ตอนนี้เขาค่อนข้างจะมีอาการหนืดๆนิดๆแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าเขาเริ่มเย็นไงคะ เขาอาจจะไหลลงไปได้ไม่ทั่วถึงบริเวณด้านหน้าพิมพ์นะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ เทวุ้นใสลงไปบ้าง แล้วก็จัดเรียงผลไม้สดของเราลงไปบ้าง เทคนิคสำคัญอยู่ในขั้นตอนนี้เลยค่ะทุกคน น้ำวุ้นใสที่เราใช้นะคะ ต้องมีอุณหภูมิที่พอเหมาะ ห้ามร้อนเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นก็จะเหมือนผลไม้เราโดนต้มมาทุกคน เขาจะเปื่อยยุ่ยแล้วก็ไม่อร่อยเสียรสชาติ แต่ถ้าวุ้นของเราอุณหภูมิแค่พออุ่นนิดๆแบบนี้ค่ะ ก็จะคงรสชาติของผลไม้สดเอาไว้ได้ดีเลย จัดเรียงสลับสีกันไปมาแบบนี้จนครบทุกช่องนะคะ ค่อยๆเทน้ำวุ้นลงไปด้วยนะ เราอาจจะใช้ช้อนช่วยในการขยับผลไม้ได้ค่ะ คือถ้าเราใช้ช่องใหญ่ๆอะค่ะสำหรับการทำวุ้นผลไม้อะเราอาจจะไม่ต้องช่วยอะไรเขามากนะ แต่ตรงนี้ก็คือช่องเขาเล็กนิดเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยในการจัดเรียงนิดนึงนะคะสำหรับในส่วนของวุ้นสีขาวเพื่อนจ๋าอาจจะใช้เป็นวุ้นนมสดหรือวุ้นกะทิแบบพิมพ์ก็ได้นะ แต่เน้นให้เขาขาวๆไว้ค่ะ งานเราจะออกมาสวยนะ หลังจากจัดเรียงจนเต็มทุกช่องแล้วก็นำวุ้นใสมาเทราดลงไปแบบนี้ค่ะ เป็นพื้นนะคะ แล้วเราก็ mix เลยค่ะ ทีนี้เราก็ mix ผลไม้ที่เรามีอยู่เลยนะ หลักการไม่มีอะไรมากค่ะ กระจายเขาให้ทั่วๆ ให้ดูสวยงามลงตัว ในช่องไหนที่เป็นสีม่วง เราก็นำสีแดงไปวางบ้าง ช่องไหนเป็นสีแดงก็นำผลไม้สีเขียวไปวางบ้าง เลือกจุดจัดวางนิดนึงค่ะ พอเราจัดวางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำวุ้นใสที่เหลือมาเทลงไปให้หมด เทลงไปจนเต็มพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ให้เขาเย็นตัวนะ พอเขาเย็นตัวดีแล้วเราค่อยนำเขาไปเข้าตู้เย็นค่ะ แช่เย็นไว้สัก 30 นาทีจนเขาเย็นจัดเลย แล้วค่อยนำออกมาแกะแล้วก็ทานกันค่ะ ยังมีคลิปหน้าให้ดูนะคะ ทุกคนในคลิปหน้าพิมพ์ก็จะมาแกะเขาออกจากพิมพ์ให้ดูค่ะ ดูซิว่าเขาจะน่ารักน่าทานขนาดไหน เพื่อนจะสามารถช่วยสนับสนุนช่องของพิมพ์ และการทำคลิปของพิมพ์ได้ด้วยการกดถูกใจ
กดแชร์ และคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปของพิม รักทุกคนเน้อ